มาจ้าทุกคนจ้า วันนี้แอลจะพามากินยำรวมมิตรนะคะ มีปู มีหมูยอ มีวุ้นเส้น มีกุ้งแห้งจ้า แซ่บๆ หิวมาตอนไหนก็เปิดตู้แช่เลยจ้า แล้วก็มาทำกินกันเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็คือยำรวมมิตรจ้า แซ่บๆ นะคะ เดี๋ยวเฮามากินกันจ้า หมูยอแอลไปซื้อมาจากตลาดเวียดนามก็มาแช่แข็งไว้นะคะ แล้วก็ปูซื้อมาจากร้านเอเชียก็มาแช่แข็งไว้ ยามอยากกินตอนไหนเฮาก็ออกมาเฮ็ดกินได้จ้าเพื่อนๆ จ้า อันนี้คือการประหยัดเวลาในการทำอาหารของพวกเราด้วยเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าอาหารทุกอย่างนะคะ วัตถุดิบทุกอย่างซื้อมาแช่แข็งไว้นะคะ ทุกคนจ้า มื้อนี้แอลยำรวมมิตร ยำรวมมิตรปู ใส่หมูยอ วุ้นเส้น กุ้งแห้งเด้ เมื่อยมากินอิหยังก็แซ่บจ้ามื้อนี้ บ่ต้องมีผักดอก <laughs> ใส่แค่นี้แหละแซ่บแล้ว มา มา ปูนี่แอลไปซื้อปูแช่แข็งมาเด้ ยามอยากกินตอนไหนแอลก็ออกมากินได้จ้ะ ยำปู ยำวุ้นเส้น หรือว่าจะแกงต้มยำก็ได้เนาะจ้ะเนาะ นี่แหละชีวิตคนต่างแดน อยากกินอิหยังก็ซื้อแช่แข็งไว้ ยามหิวจั่งซี้เอาออกมากินได้จ้ะ กินยำกับขนมปัง แซ่บ บ่ได้เฮ็ดข้าวมื้อนี้ อยากกินหยังก็ได้กิน จ้ะ หมูยอนี่เอาไปได้มาจาก <coughs> เบอร์ลิน ตลาดเวียดนามจ้ะ ก็พอกินได้ ก็โอเคจ้ะ ซื้อมาสามแท่ง แล้วก็แบ่งเอาไปใส่ไอ้ตู้ฟรีซไว้ แช่แข็งไว้ กุ้งแห้งนี่แอลก็สั่งมาจากเมืองไทยนะ สั่งมาแล้วแอลก็แช่แข็งไว้จ้ะ ยามอยากกินตอนใดก็ออกมาล้าง ออกมาล้างแล้วก็ลวก ก็แซ่บคือเก่าจ้ะ ครับ บ่ได้หุงข้าวดอกมื้อนี้ เมื่อยมาอยากกินจ้ะ มีขนมปังอะ จ้ำน้ำยำเลยจ้ะ แซ่บคือเก่า ครับ เดี๋ยวจักหน่อยแอลก็ได้กินผักสดๆ แล้ว อีกบ่โดน ส่วนอาหารของคุณมื้อนี้ แอลก็เฮ็ดง่ายๆ จ้ะ ต้มซุปครีม ใบกระเทียมให้ขุน แล้วก็ขนมปัง โยเกิร์ต กินเสร็จแล้วขุนก็เข้าเตียงนอน ช่วงนี้งานเร่งงานหนัก อยากปลูก แอลอยากกินหยังแอลก็เฮ็ดกิน กินแล้วมีแฮง กินแล้วสำบาย บ่ได้หยังดอกจ้ะ เมื่อยมาก็กินจ้ะ เลิกงานมาก็อยู่บ้านเจ้าของ บ่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับผู้ใด เห็นหมด ตราบงตรามา แต่ว่าแอลก็บ่ได้ใส่ใจอิหยัง บ่ได้ใส่ใจเดะ เพราะว่าคนเราอะมันคิดคนละแบบ ความคิดความอ่านมันคนละแบบ แล้วแต่ แล้วก็ <clears throat> ดราม่าเรื่องผักป่า เรื่องเก็บของป่ามากินนำ แอลบ่เข้าใจคือกัน แล้วว่าคนไทยคือกัน ทำไมต้องเจาะจงว่าพวกคนไทย อะไรเกิดก็กินหมด เพราะว่าคุณไม่เคยเข้าไปดูคลิปในท้องถิ่นของคุณว่า คนในท้องถิ่นเขาเจ้าก็กิน เขาเจ้าก็เก็บ แต่ว่าบ่เคยจะเว้าว่าพวกฝรั่งนะ คือว่าคนเยอรมัน คนอเมริกา แต่ว่าคนประเทศเดียวกัน บ้านพี่บ้านน้อง พี่น้องกัน ว่าพวกคนไทยวะ คลิปเมียฝรั่งตลาดบนตลาดล่าง แอลก็บ่ได้ใส่ใจปานใด เพราะว่าผู้ใดเว้าจั่งใดก็ได้แบบนั้นแหมจ้า เพราะว่าแอลคิดเบิ่งแล้วว่าเขาเจ้าคงบ่มีความสุขในชีวิตของเขาเจ้าแหละ เขาเจ้าก็เลยโพสต์ โพสต์ โพสต์ออกไปเนาะ ถ้าคนมีความสุขจริงๆ อะ มันไม่โพสต์แบบนี้หรอก มันจะโพสต์แต่ความสุข ไปหั้นไปนี่ กินนั่นกินนี่ มีความสุข เบิ่งสีหน้าเอา แอลบ่ดราม่านำไผ ผู้ใดจะมาดราม่านำแอลก็ซ่าง แอลก็ปล่อยผ่าน เพราะว่าแอลบ่แม่นแบบที่เขาเจ้าเว้า แอลบ่แม่นแบบที่เขาเจ้าว่าให้แอล ผู้ใดติดตามแอลมาก็คงจะรู้จักตัวตนของแอลจริง So อยากกินหยังก็เฮ็ดกินจ้ะ อยากกินหยังก็กิน อย่าไปดราม่าอิหยังกับผู้อื่นหลาย คอมเมนต์คนอื่นเนี่ย เดี๋ยวมันจะทุกข์เฮา เฮาบ่สำบายใจเฮา แอลบ่ใส่ใจ เห็นบ่ แฮ่งกินแฮ่งแซ่บ อยากกินหยังก็ได้กิน ถามว่าจานนี้หมดบ่ หมด ครับ <coughs> ถ้ามีข้าวเหนียวก็จ้ำข้าวเหนียว ขออนุญาต เนื้อแน่นมากเลยอะ เด้อ ผู้ใดว่าบ่หมดจานใหญ่ๆ จั่งซี้ แซ่บจ้ะ เกลี้ยงตับ ก็กินแล้วก็นอน มันจะบ่พีได้จั่งใด พู้นแหล้ว สะใจบ่บัดนี้ สาวแอล